สวัสดีค่ะเด็กๆแบบฝึกหัดที่ 4.6 นะคะ หน้าที่ 82 เนาะ จริงๆ แม่ครูอัดคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แต่มาอัดเพิ่มให้เพราะว่าหน้า 82 แม่ครูทำเป็นแบบแนวนอน แต่มีคนบอกว่าอยากให้ทำแนวตั้งให้ดูจังเลยว่าทำแบบไหนนะคะวันนี้ก็เลยยังเป็นหน้าเดิมแต่เปลี่ยนเป็นแบบแนวตั้งแทนเนาะ เดี๋ยวเรามาทวนลำดับในการคำนวณก่อนนะคะ ถ้าเป็นโจทย์บวกลบคูณหารระคนเนาะ และเป็นแบบทั้งมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บด้วยเนาะ ขั้นที่ 1ทำอะไรคะทำในวงเล็บก่อน ต่อมาขั้นที่2ทำอะไรคะ ก็คือทำคูณหรือหารนะคะ จากซ้ายไปขวา แม่ครูใช้คำว่าหรือนะ ตรงนี้คือหรือ อย่างเช่น อาจจะมีเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายคูณ เราก็ทำคูณตรงนี้ก่อน ก็คือจากซ้ายไปขวา หรือถ้ามีหารกับหาร ก็ทำหารตัวด้านหน้าก่อน หรือถ้าโจทย์ข้อนั้นมีหารกับคูณ เราก็ทำหารก่อน หรือถ้ามีคูณกับหาร ก็ทำคูณตรงนี้ก่อน พอทำคูณทำหารเสร็จแล้วนะคะ ค่อยไปดูขั้นที่3ก็คือบวกหรือลบจากซ้ายไปขวา ก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย คล้ายๆคูณกับหารนะคะ จากนั้นมาเรามาดูข้อที่1กันเลย ข้อที่1นะคะ ขั้นที่1อันดับแรกก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ก็คือตรงนี้เลย เอาในวงเล็บตรงนี้นะคะ ไปตั้งบวกกันนะคะ เดี๋ยวแม่ครูขยายมาให้ 2 1 0 5 9 นะคะ เอามาบวกกับ 1 8 0 2 5ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ จากนั้นจับบวกกันเลยมา9บวก5ได้14ใส่4ทด1นะคะ หลักต่อมา5บวก1เป็น6บวกอีก2เป็น8นะคะ ต่อมาหลักร้อยเป็น0หลักพันเป็น9หลักหมื่นได้3ขีดเส้นใต้อันนี้ไปไวหน่อยเนาะ เพราะว่าบวกคล่องอยู่แล้วเนาะ โอเค อันนี้คือของขั้นที่1นะคะ หรือใครจะเขียนตรงนี้ไว้ก็ได้ของขั้นที่1นะ จากนั้นแม่ครูแบ่งล็อกมาฟึบ เราจะทำขั้นตอนที่2เอ๊ะ แล้วขั้นตอนที่2ทำอะไรล่ะ เราก็มาดูเครื่องหมายว่า เอ๊ะ หลังจากทำวงเล็บเสร็จ มันเหลือเครื่องหมายอะไรบ้าง เหลือเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายลบ เหลือคูณกับลบ แต่เผอิญว่าคูณมันอยู่ในขั้นที่สูงกว่า ก็คือมันต้องทำลำดับการคูณก่อน แสดงว่าอันนี้คูณก็ต้องทำเป็นขั้นที่2นะคะ แต่ทีนี้คูณเราจะตัวไหนคูณล่ะ เดี๋ยวบางคนก็จะมีงงว่า เอ๊ะ เอาตรงนี้ไปตั้งหรือเปล่า มาตั้งคูณตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เวลาดูว่าตัวไหนคูณกันก็คือดูตัวด้านหน้าเครื่องหมายคูณคือตรงนี้ และหลังเครื่องหมายคูณนะเห็นไหมคะ มี2ตัวเลขนี้แสดงว่าเอา2ตัวเลขนี้ไปตั้งคูณกันนะคะ เราใส่วงเล็บไว้เลยก็ได้นี่ เราจะทำตรงนี้นะคะนี่ เป็นขั้นตอนที่2ก็คือตัวที่มันอยู่ติดกับเครื่องหมายคูณ มาเขียนตั้งเลยนะ 1 7 8 2 คูณด้วย 31หรือใครจะเขียนไว้เนาะอันนี้มันคือขั้นตอนที่2นะคะ แล้วขีดเส้นใต้ใต้ตัวคูณก่อน โอ้แม่หนึ่งง่ายมากเลยรอบแรกใช่ไหมนี่เอารอบแรกไปคูณตรงนี้ก็คือ copy มาเลยนะคะ เพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม เป็น1 7 8 2ต่อมารอบที่2เราต้องเอาแม่3ไปคูณ แต่3ตัวนี้อยู่ในหลัก10มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ30เราก็เลยเอา0ตรงนี้มาเติมตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเอาแม่3ไปคูณตัวด้านบน แม่ครูใส่สีแดงไว้ให้นะอันนี้0จากการเติมก่อนเพราะว่า3อยู่ในหลัก10ก็ต้องใส่0ก่อนนะคะแล้วค่อยเอาแม่3ไปคูณ3 2เป็น6ใส่6มานะคะ ต่อมา3 8เท่าไหร่ลูก3 8 24ใส่4ทด2ทดในหลักถัดไปนะคะต่อมา3 7 21 21บวกอีก2ก็เป็น23ใส่3ทด2อีก ต่อมา3 1เป็น3บวกอีก2เป็น5นะคะ นี่คูณเสร็จ2รอบแล้ว2รอบเสร็จแล้วงี้ขีดเส้นใต้เพราะว่าจบแล้ว เหลือแค่ขั้นตอนการเอามาบวกกัน นี่ เอา2รอบนี้ที่เราคูณได้มาบวกกันนะคะ บวกกันได้2 8บวก6เป็น14ใส่4ทด1หลักต่อมาตรงนี้เป็น8 8บวก4เป็น12นะคะ ใส่2ทด1หลักถัดมาตรงนี้รวมกันเป็น5หลักสุดท้ายก็ได้5เหมือนกัน จากนั้นขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ตรงผลลัพธ์การคูณ จากนั้นขีดแบ่งล็อกมาอีกเพราะว่ามันมี3เครื่องหมายต้องทำทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะ แม่ครูย่อก่อน ทีนี้ขั้นตอนที่3จะหายังไงเพราะขั้นตอนที่3มันก็เหลือแค่ลูกเครื่องหมายลบตรงนี้ทีนี้เครื่องหมายลบเราก็ต้องไปดูว่าหน้าเครื่องหมายลบมันคืออะไรหน้าเครื่องหมายลบก็คือนี่ทั้งหมดเลยนะคะ วงเล็บสีแดง แล้วหลังเครื่องหมายลบก็คือวงเล็บสีดำตรงนี้ เนี่ยหรือแม่ครูไฮไลท์ให้ก็ได้เนาะมา ตรงนี้นะคะเอาสีฟ้าแล้วกันอันนี้สีฟ้า อันนี้สีชมพู เห็นไหมคะแสดงว่าเราต้องเอาสีชมพูไปลบสีฟ้าก็คือเอาขั้นตอนที่2ไปลบขั้นตอนที่1นะ3หามาจากเอาขั้นตอนที่2พอขั้นตอนที่2มันอยู่หน้าเครื่องหมายลบเนาะ ลบด้วยคำตอบของขั้นตอนที่1นะคะถึงจะเป็นขั้นตอนที่3เพราะว่าการลบเราสลับที่ไม่ได้ห้ามเอาอันนี้ ไปลบตัวนี้นะ จากนั้นเขียนตั้งเลยเอาคำตอบขั้นที่2ก็คือคำตอบของการคูณก็คืออันนี้เด้อ เอามาเขียนตั้งนะคะ เป็น5 5 2 4 2ลบด้วยคำตอบของขั้นที่1ก็คือตรงนี้ เอามาเขียนตรงนี้นะคะ3 9 0 8 4ขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบนะคะ จากนั้นจัดการลบกัน2ลบ4ไม่ได้ไปยืม4 4เหลือ3 12เป็น12แทน12ลบ4เหลือ8 3ลบ8ไม่ได้เนาะไปยืมอีกยืม2 2เหลือ1ตรงนี้เปลี่ยนเป็น13 13ลบ8เหลือ5ต่อมา1ลบ0เหลือ1หลักต่อมา5ลบ9ไม่ได้นะคะต้องไปยืมอีก แสดงว่าข้างหน้าตรงนี้เหลือ4ตรงนี้เปลี่ยนเป็น15 15ลบ9ก็เลยเหลือ6 4ลบ3ก็เลยเหลือ1นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราเอาคำตอบตรงนี้นะคะไปต่ออบตอบเป็นเลขไทยเพราะว่ามันเป็นคำตอบของขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่3นะคะ เดี๋ยวแม่ครูใส่จุลภาคก่อนเนาะเดี๋ยวไปค่อยตอบเลขไทย ตอบตอบเลขไทยด้านล่างเนาะมา1 6 1 5 8นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วข้อที่1เดี๋ยวเราไปดูต่อข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2นะคะอันดับแรกเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่1นะแม่ครูเขียนเลข1ไว้ตรงนี้ฟึบ มา เอาไปตั้งบวกกันเลยเนาะเป็น4 5 6 0 0นะคะแม่ครูเขียนไว้นี่ของขั้นที่1นะ เอามาบวกด้วย2 7 1 2 0นะคะ ขีดเส้นใต้ใต้ตัวบวก จากนั้นจับบวกกันเนาะเด็กๆลองทำขั้นตอนนี้ก่อนก็ได้นะคะทำเองก็ได้เนาะ แล้วค่อยมาดูเฉลยนะจริงๆมันง่ายอ่ะ0ได้2ได้7 5บวก7เป็น12ใส่2ทด1นะคะตรงนี้รวมกันเป็น7นะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นนี่เสร็จแล้วผลลัพธ์การบวกนะคะ ต่อมาแม่ครูขีดแบ่งล็อกอีกฟึบ ทีนี้เราทำบวกไปแล้วก็จะเหลือแค่เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ มีลบกับหารก็ต้องทำหารก่อนเพราะว่าต้องทำหารก่อนบวกกับลบใช่ไหมลูกมา แสดงว่าอันนี้จะเป็นขั้นที่2เราก็มาดูอีกเอ๊ะแล้วหน้าเครื่องหมายหารมันคือเลขอะไร มันก็คือทั้งวงเล็บตรงนี้เลยลูกนี่ แสดงว่าเอาคำตอบของขั้นที่1มาเป็นตัวตั้งของการหาร หรือถ้าใส่วงเล็บเพิ่มเนาะก็จะเป็นวงเล็บซ้อนวงเล็บแบบนี้นะคะ เนี่ยเอาคำตอบตรงนี้นะคะนี่เป็นตัวตั้ง ก็คือ เอาตรงนี้มาเป็นตัวตั้งคำตอบของวงเล็บแรกของการบวกนะคะมาเป็นตัวตั้ง ได้เป็น7 2 7 2 0 หารด้วย 12หารเลยนะคะ รอบแรกหารไม่ได้เนาะนี่ตรงนี้ไม่ได้เราใส่0นะคะ ต่อมาเอามาดูรวมกันเป็น72หารได้แล้วเพราะว่า72มันมากกว่า12เราก็ท่องไป12 12เท่าไหร่เป็น72ก็ต้อง12เท่าไหร่ลูก12 6เป็น72ลบกันมาเหลือเศษ0เนาะเพราะเลขเหมือนกันลบกันได้0ลบเสร็จก็ชัก7ลงมานะคะแล้วก็มาเช็คต่อนะคะว่ารอบนี้มันหารได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะว่า7มันน้อยกว่า12ถ้าหารไม่ได้ไหมคะใส่0ตรงที่ผลลัพธ์ลูก นี่รอบนี้ใส่0แบ่งไม่ได้ จากนั้นเอาลงมาอีกตัวหนึ่ง รวมกันเป็น72เหมือนเดิมก็แสดงว่าผลลัพธ์เป็นอะไรคะเป็น6เหมือนเดิมเพราะว่า12 6เป็น72ผลลัพธ์เป็น6ได้เป็น72ลบกันมารอบนี้เหลือเศษเป็น0จากนั้นชัก0ลงมา0เนาะ มันไม่มีให้แบ่งแล้วอะแสดงว่าผลลัพธ์รอบนี้ก็กลายเป็น0ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเศษโดยปริยายนะคะขีดเส้นใต้2เส้นได้เลยเนาะ เพราะไม่มีให้แบ่งแล้วมันเป็น0โบเบโบเบแล้วนะคะ อันนี้คือของขั้นตอนที่2จากนั้นแบ่งล็อกมานะคะทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3ก็คือตรงนี้ เราก็ดูเหมือนเดิมอีกว่าหน้าขั้นตอนที่3หน้าเครื่องหมายลบอ่ะมันเป็นเลขอะไรมีวงเล็บไหมไม่มีก็คือเอาตรงนี้มาเป็นตัวตั้งนะคะคือมันอยู่หน้าเครื่องหมายลบ ก็เลยเป็น1 6 4 8 9ลบด้วยเท่าไหร่ลูกนี่หลังเครื่องหมายลบมันเป็นวงเล็บทั้งอันนี้เลยแสดงว่าก็คือเอาคำตอบของขั้นที่2ที่เราเอาไปหารกันนะคะ นี่เอาตรงนี้มาเป็นตัวลบ ได้เป็น6 0 6 0ขีดเส้นใต้ ลบกันนะคะได้เป็น9 8ลบ6เหลือ2 4ลบ0เหลือ4 6ลบ6เหลือ0ตรงนี้เหลือ1นะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ นี่ขั้นตอนที่3เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ เอาขั้นตอนที่3ไปต่ออบตอบเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น1 0 4 2 9ชุบนี่เรียบร้อยแล้วไปดูต่อข้อที่3กันเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อ3เนาะก็คือหาวงเล็บก่อนเลยอันดับแรกเจอแล้วอยู่หน้าสุดเลยแสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นขั้นตอนที่1นะคะเพราะว่าเป็นวงเล็บเนาะทำในวงเล็บก่อนนะคะ เอามาตั้งลบกันเลยอันนี้ขั้นตอนที่1นะ เป็น4 1 2 2 5 ลบด้วย 1 1 3 2 1ขีดเส้นใต้นะคะว้ายมือไปเลื่อน โทษทีนะคะ5ลบ1เหลือ4 2ลบ2เหลือ0ต่อมา2ตรงนี้ลบไม่ได้นะคะเพราะมันน้อยกว่าตรงนี้เนาะไปยืมนะคะ ไปยืม1 1เหลือ0ตรงนี้เปลี่ยนเป็น12 12ลบ3เหลือ9ต่อมา0ตัวนี้ลบ1ไม่ได้ก็ต้องไปยืมอีก ยืมข้างหน้าเลข4นะคะ ตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น10 10ลบ1เหลือ9 3ลบ1เหลือ2คำตอบได้มาแล้ว29904ขีดเส้นใต้2เส้นเด้อ ฝึกทำงานให้มันเรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นให้สวยงาม จากนั้นแบ่งล็อกมาอีกฟึบ เราจะมาทำเป็นขั้นตอนที่2ทีนี้ขั้นตอนที่2คืออะไรล่ะ เราก็มาดูอีกเหลือหารกับเหลือบวกทำอะไรลูกทีนี้ ก็ต้องทำหารก่อนเพราะว่าหารอยู่ลำดับขั้นที่สูงกว่าการบวกกับการลบ แล้วหารเอาตัวไหนมาเป็นตัวตั้ง เราก็ดูว่าหน้าเครื่องหมายหารมันคืออะไร มันคือวงเล็บตรงนี้ทั้งอันเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคำตอบของวงเล็บนี้คือคำตอบของขั้นที่1นะคะ มาเป็นตัวตั้งของการหาร ก็คือเลขนี้นะคะเอาไปเป็นตัวตั้ง เอาไปหารด้วย28มาเป็น2 9 9 0 4หารด้วย28นะคะ หลักแรกหารได้ไหมลูกนี่หลักนี้ ไม่ได้ใส่0รอบ2ได้ไหมตรงนี้ได้ ก็28 1เนาะใกล้สุดละ ใกล้29สุดละ28 1เป็น28ถ้า28คูณ2มันจะเกิน ลบกันมาเหลือเศษ1จากนั้นก็ชัก9ลงมา เช็คต่อรอบนี้หารได้ไหมไม่ได้เพราะว่า19มันน้อยกว่า28นะหารไม่ได้รอบนี้หารไม่ได้ก็ใส่ผลลัพธ์เป็น0นะคะมันแบ่งไม่ได้มันมีของไม่พอเนาะ จากนั้นเอา0ลงมาอีก ใส่0แล้วก็เอา0ลงมานะคะคือ0ตรงนี้ลงมา ทีนี้เราก็ไปหาต่อนะคะว่า28คูณอะไรใกล้190หรือได้190เป๊ะๆถ้ากะไม่ได้เราก็ทำแบบนี้แทนเนี่ยอันนี้มันเกือบ30ละก็เลยลองมองเป็น30คูณอะไรได้190แม่ครูลองมองตรงนี้เป็น30นะปิดไปตัวหนึ่งปิดไปตัวหนึ่ง3เพราะอะไรใกล้19 3 6 18แม่ครูก็เลยลองเอาอะไรคะ ลองเอา28ไปคูณกับ6นะคะ6 8 48ใส่8ทด4ต่อมา6 2 12 12บวกอีก4เป็น16ใกล้แล้วเนาะแสดงว่าผลลัพธ์เป็น6นะคะได้เป็น168 ผลลัพธ์เป็น 6 ได้เป็น 1 6 8จากนั้นก็ลบนะเช็คซิว่ารอบนี้เหลือเศษเท่าไหร่ ตรงนี้เหลือ 8 ตรงนี้ยืมมาเป็น 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 8 ลบ 6 ก็เลยเหลือ 2ชัก 4 ลงมา ก็หาตัวมาคูณเนาะว่า 28 คูณอะไรได้ใกล้ 224 นะ หรือได้224 เป๊ะๆเลย มันต้องเป็นเลขลงตัวมันถึงจะเศษเป็น 0 นะคะ เพราะว่าตรงนี้หารมาของประโยคสัญลักษณ์นี้เศษมันเป็น 0 ไปหารลงตัวนะ 8 คูณอะไรลงท้ายด้วย 4 88 ไหม 88 64 เนาะลองแม่ครูลองคูณแม่ 8 ดูนะแม่ครูเอา 28 ลองไปคูณ 8 ดูนะคะ 88 เป็น 64 ใส่ 4 ทด 6 ต่อมา 8 2 16 16 บวกอีก 6 ก็เลยเป็น 22 นี่ไงพอดีเป๊ะๆเลย แสดงว่าผลลัพธ์เราเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 8 นะคะ ใส่ 8 ได้เป็น 2 2 4 นะคะ ลบกันมาเหลือเศษ 0 จากนั้นแบ่งล็อกอีกเนาะ อันนี้ลืมเขียนบอก อันนี้ของขั้นตอนที่ 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอาขั้นตอนที่ 1 เป็นตัวตั้งนี่นะคะนี่ หารด้วย 28 จากนั้นก็เหลือแค่ขั้นตอนการบวก บวกคือตรงไหนคะลูก เนี่ยบวกก็คือเอาคำตอบของขั้นที่ 2 คือวงเล็บใหญ่นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอา คำตอบของคำตอบรอบที่ 2 คือ 1 0 6 8 ไปบวกกับ 2 9 4 7 6 ตรงนี้เราสลับที่ได้นะ เพราะว่าการบวกตรงนี้กับตรงนี้มันสามารถสลับที่ได้นะคะ สลับที่ได้เฉพาะการบวกกับการคูณ ส่วนการลบกับการหารห้ามสลับที่ตัวตั้งนะคะ โอเค ขีดเส้นใต้1เส้น บวกกันเลยเนาะ8บวก6เป็น14 ใส่4ทด1ตรงนี้แม่ครูรวมกันได้7 7บวก7เป็น14อีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่4ทด1หลักร้อยรวมกันได้5หลักพันรวมกันได้10ใส่0ทด1ตรงนี้ได้3ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ รอบไหนนะคะ ขั้นตอนไหนเด็กทำได้เด็กสามารถทำเองแล้วค่อยเช็คคำตอบเนาะ อย่างเช่นขั้นตอนการบวกอย่างเงี้ยขั้นตอนการหารก็ทำเองได้แล้วค่อยมาเช็คอีกทีว่าตอบเหมือนกันไหมนะคะ ได้คำตอบแล้วไหมลูกไปต่ออบตอบเป็นเลขไทยด้านล่าง3 0 5 4 4นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ข้อที่ 4 เหมือนเดิมเนาะเราก็ไปหาวงเล็บก่อนเจอแล้วทำในวงเล็บเป็นขั้นที่ 1 นะคะ เอาในวงเล็บนี้นะมาตั้งเลยเป็น ขั้นที่ 1 เป็น 19150 บวกกับ 6,437 ขีดเส้นใต้นะคะจับบวกกันเนาะ เด็กสามารถหยุดคลิปทำเองได้แล้วค่อยมาดูเฉลยได้นะคะเพราะว่าเรารู้ลำดับขั้นแล้วอันนี้เรียนมาเยอะหลายข้อแล้วหลายหน้าแล้วนะคะ0บวก7ได้7 5บวก3ได้8 1บวก4ได้5 9บวก6ได้15ใส่5ทด1หลักสุดท้ายได้2ไปเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าเด็กๆน่าจะทำคล่องแล้วเนาะการบวก ขีดแบ่งล็อกมาฟึบ ต่อมาจะทำเป็นขั้นตอนที่2เมื่อกี้เราทำในวงเล็บแล้วเหลือนอกวงเล็บก็คือเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายลบเราก็ต้องทำคูณก่อนลบเนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นขั้นที่2อยู่ติดกับเครื่องหมายคูณก็คือ 2044 เอาไปคูณกับ6นะคะตัวที่อยู่ติดกับเครื่องหมายคูณนะเอามาคูณกัน เราใส่วงเล็บเพิ่มได้นะลูกตรงนี้ฟึบนี่เอาตรงนี้นะคะมาคูณกัน เป็น2044เอามาคูณกับ16ขีดเส้นใต้ฟึบ อันนี้ก็น่ารักเนาะจริงๆได้คูณแค่แม่6แล้วแม่1ค่อยก๊อปปี้มานะคะ เริ่มคูณที่แม่6ก่อนเลยนะคะ เอา6ไปคูณ4 6 4 24ใส่4ทด2ต่อมา6คูณ4เป็น24บวกตัวทดอีก2เป็น26ใส่6ทด2ต่อมา6 0ได้0บวก2ได้2ตัวสุดท้ายก็คือ6คูณ2ได้เป็น12เสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็คือแม่1แต่1ตัวนี้อยู่ในหลัก10เราก็เลยใส่0ก่อนตัวหนึ่ง เราค่อยเอาแม่1ไปคูณเป็นการ copy มานะคะ ก็เลยได้เป็น4 4 0 2ขีดเส้นใต้เนาะคูณเสร็จ2รอบแล้วนะคะแล้วจับมาบวกกัน2รอบเมื่อกี้ที่เราคูณไป บวกกันมาได้4ต่อมาหลัก10 6บวก4เป็น10ใส่0ทด1ต่อมาหลักร้อยได้เป็น7หลักพันได้เป็น2หลักหมื่นได้เป็น3นะคะจับบวกกันปกติธรรมดาเนาะ ขีดเส้นใต้2เส้น อันนี้คือคำตอบของขั้นที่2นะคะ จากนั้นล็อกสุดท้าย คำตอบของขั้นที่3 จากนั้นนะคะก็จะแสดงว่าเหลือลบเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ แล้วเอาตรงไหนล่ะคะมาตั้งลบกันก็คือเอาของวงเล็บแรกก็คือคำตอบของขั้นตอนที่2ลบคำตอบของขั้นที่1นะคะ อย่างแม่ครูเขียนตรงนี้ก็ได้ เอาขั้นตอนที่2ลบด้วยคำตอบของขั้นตอนที่1นะคะ เอา2ลบ1นะก็จะได้เป็น3 2ตรงนี้นะลอกมานะคะ7 0 4ลบกับคำตอบของขั้นที่1ก็คือตรงนี้ เอามาเขียนตรงนี้นะ2 5 5 8 7ขีดเส้นใต้ ลบกันเนาะมา ตรงนี้นะคะ4ลบ7ไม่ได้เนาะไปยืมข้ามมาเลยนะคะยืมข้ามมาตรงนี้เลย7ก็ได้เหลืออยู่6ข้ามมาตรงนี้เป็นเหลือ9ตรงนี้เป็น14 14ลบ7เหลือ7 9ลบ8เหลือ1 6ลบ5เหลือ1ต่อมา3ลบ2ไม่ได้ไปยืมเนาะ ตรงนี้เหลือ2ตรงนี้เปลี่ยนเป็น12 12ลบ5เหลือ7 2ลบ2เหลือ0ไม่ต้องเขียนนะคะนี่ได้คำตอบแล้ว ขีดเส้นใต้2เส้น ชุบนะจากนั้นไปต่ออบตอบด้านล่างนะคะ ได้คำตอบเป็น 7,117 นะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ